ตัดกลับมาเรื่องเกณฑ์ทหารมาในวันแรกใช่ไหมน้องไบรท์ สุทินคลังแสง
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีกลาโหม ลงไปตรวจเยี่ยมเลย แล้วก็บอกนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นโอกาสสำคัญของลูกผู้ชายไทยเพราะบางประเทศ ไม่ได้จับสลากนะ อย่างบังคับเลยเนี่ยก็เกาหลีใต้
อืม
บางประเทศผู้หญิงต้องเป็นทหารอย่างอิสราเอล ประเทศไทยใช้วิธีจับสลากเท่าที่จำเป็น คุณสุทินบอกเป็นโอกาสของชายไทย ที่ มีเสรีภาพสูงแต่ก็ต้องมีรับผิดชอบต่อบ้านมีความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง แล้วก็บอกนะ เข้าใจความรู้สึกหลายคนกลัวมาจับใบดำใบแดงกลัวจะเป็นทหารต้องเสียโอกาสไม่ได้เรียนต่อหรือต้องออกจากงานไม่ได้ทำงาน
ชีวิตก็จะลำบากไม่มีคนดูแลพ่อแม
ก่ลัวฝึกแบบโหดกลัวนอกลู่นอกรอย ย้ำว่าปีนี้
รัฐบาลชุดใหม่ซึ่งผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้คำนึงถึงเรื่องนี้จึงมีการปรับเปลี่ยนการคัดเลือกหลายอย่างเพื่อไม่ให้ผู้ที่เข้ารับราชการเป็นทหารต้องเสียสิทธิ์ต่างๆไป
หนึ่งใครเรียนอยู่แล้วจะได้เรียนต่อ
โดยให้แจ้งความจำนงที่หน่วยเพราะว่ากลาโหมเซ็น MOU กับกระทรวงศึกษาธิการไปแล้ว
โดยจัดการศึกษาถึงหน่วยเลย
แล้วก็ปรับเวลาให้เรียนหลังการฝึก
สองเรื่องอาชีพมีบริษัทเอกชนเปิดรับหลังจบเกณฑ์ทหาร คุณสุทิน พูดถึงประเด็นนี้มีเสียงไหมเดี๋ยวดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง บอกนะครับปีนี้ ตั้งเป็นศูนย์เลยน้องไบรท์รับเรื่องร้องเรียน ผู้ชายต้องมีความเป็นมนุษย์หินบ้างในบางโอกาสท่านไปอย่างนั้นการฝึกทหารมันต้องมีด่านที่จะไม่แข็งแกร่งเข้มแข็งอดทนเบาอย่างเดียวก็จะอ่อนแอเพราะฉะนั้นการฝึกมีทั้งเบาทั้งหนัก ถ้านอกลู่นอกรอยไอ้ที่เป็นข่าวมันมีคนจงใจปล่อยก่อนจะเกณฑ์ทหาร
ค่ะ
บางส่วนอาจจะมีจริงแต่ตอนนี้จะกวดขัน ตั้งศูนย์ออนไลน์ให้ร้องทุกข์เลย
สิทธิ์ที่เราเคยเสียไปมาเป็นทหารนี่ต่อไปจะ ไม่ให้เสียให้กลับมาวันนี้ทุกคนเรียนหนังสือนี่พอเราเป็นทหารวันนี้ปั๊บ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะวันนี้เนี่ยเซ็น MOU กับกระทรวงศึกษาธิการแล้วว่ากระทรวงศึกษาธิการยินดีจะจัดการศึกษาให้พวกเราถึงหน่วย ปรับเวลาฝึกก็ไม่ต้องเรียนก็หลังฝึกก็เรียนทุกวันนี้การศึกษาเรียนได้หลายระบบเดี๋ยวนี้ระบบเยี่ยมเขาก็มีให้เยี่ยมเสาร์อาทิตย์มีเปิดให้เยี่ยมมีให้กลับบ้าน ผ่อนคลายดูแลพ่อแม่ได้สิทธิ์ที่ได้ก็คืออาชีพอันดับแรกเลยใครอยากรับราชการต่อกองทัพเพิ่มโควต้าให้เยอะ เดี๋ยวจะมีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมาตีค่าราคาตีฝีมือมาประเมินฝีมือเราก็จะให้ certificate ให้ประกาศนียบัตรรับรองฝีมือให้ เรากังวลว่ามาอยู่ค่ายฝึกแล้วเราจะลำบากจะถูกลงโทษโน่นนี่นั่น เรียนให้ทราบว่า ลูกผู้ชายเนี่ย เราต้องมีประสบการณ์ที่เบาบ้างเข้มบ้าง เบาอย่างเดียวเราก็เป็นอ่อนแอไม่เอา ลูกผู้ชายมันต้อง เป็นมนุษย์หินบ้างในบางโอกาสกำไรที่เราจะได้คือเป็นทหารแล้วเราเข้มแข็งอดทน อึดบึก เพราะฉะนั้นระบบฝึกก็จะมีเข้มแข็งมีเบามีหนักแต่ว่านอกลู่นอกรอยที่ไปจะบังคับขู่เข็นทำร้ายเราเนี่ยมันมีน้อยมากอาจจะมีบ้างจริงแต่ว่าเราก็ต่อไปนี้เราจะกวดขันอย่างเด็ดขาดต่อไปจะมีศูนย์ออนไลน์ให้พวกเราร้องทุกข์
ท่านผู้ชม กลาโหมเมื่อวานนี้แถลงคาดการว่าเนื่องจากเกณฑ์ทหารปีนี้เนี่ย 85,000 ลดลงจากปี 66 กว่า 8,000 คน และที่ผ่านมามียอดสมัครออนไลน์ คาดว่าเดี๋ยวถึงเวลาเกณฑ์ตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องไปจะมีคนไปสมัครใจ สมัครเลยเพราะจะช่วงเวลาน้อยกว่าถูกไหม
ค่ะ
6 เดือนแทนที่จะเป็น2 ปี และมีจำนวนหนึ่งที่เป็นทหารเกณฑ์อยู่และสมัครใจจะอยู่ต่อ คาดการว่าปีนี้ การจับใบแดงเพื่อไปเป็นทหารเนี่ยจะเหลือแค่ 40,000 คนเท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่ อ่ะ ท่านที่ลุ้นการเกณฑ์ทหารก็ปรากฏว่าท่านผู้ชมคนดังๆนี่ก็มีนะ ลูกของคุณเจเจตรินกับคุณปิ่นเกตมณีก็คือเจ้านายกับเจ้าขุน
น้อง ใช่ค่ะ2คนเลย
แล้วก็มีอีกหลายคนเลย
ยังมีน้องอาชิลูกคุณฟลุ๊กเกิดพลด้วย
อ่ะไล่ไม่หมดล่ะเดี๋ยวติดตามกระดวนนี้เป็นข่าวทุกปี ขณะที่พรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้จัดแถลง Policy Watch หัวข้อก้าวแรกพลทหารต้องปลอดภัย ก้าวต่อไปยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร มีรองบรรณาธิการทหารของก้าวไกลเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุข มาบรรยาย ระบุเลย ตั้งแต่ประเด็นรอบเดือนที่ผ่านมาก่อนจะถึงเวลามีข่าวร้ายเรื่องทหารผูกคอตายกระโดดตึกสภาพอาการทางจิตความวิตกกังวล ยังไม่สามารถจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารได้ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือคุ้มครองกำลังพลทั้งศักดิ์ศรีและความปลอดภัย การเอาไปใช้งานส่วนตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
และ รัฐบาลปัจจุบัน ไม่ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ขณะนี้พรรคก้าวไกลตัดสินใจเสนอร่างกฎหมาย ซึ่งก่อนหน้าเคยเสนอไปร่างหนึ่ง ปรากฏ ถูกระบุว่าเป็นร่างกฎหมายทางการเงินนายกก็กลับไปดูยังไม่เซ็นจนถึงตอนนี้
ค่ะ
ก็เลยจะเสนอใหม่เลย
อีกฉบับหนึ่งเป็นพรบที่ไม่ได้เป็นร่างทางการเงินนะคะจะได้เป็นการวัดใจรัฐบาลและเพื่อนสมาชิกในสภาไปเลย
ตัดมาตราที่เกี่ยวกับเงินออกไปเลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็บอกต่อไปนะฮะว่ากรณีนี้ เราจะกฎหมายที่เสนอเนี่ยตัดสิทธิกองทัพในการเกณฑ์ทหารในช่วงที่ไม่ใช่การรบหรือสงคราม
การยกเลิก
ไม่ต้องมาลุ้นแบบปีต่อปี
ใช่ค่ะกับยกเลิกถาวรมี2แบบนะคะ
รายละเอียดเนี่ยมันมีอีกเยอะเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกันต่อในคุยนอกจอได้ไหม